สำหรับเมนูวันนี้นะคะ พิเศษพิเศษเราจะทำสเต็กเนื้อ ตามสูตรในทีวีแบบสวีเดนแท้ๆเลยนะคะ วันนี้เรามีต้น Timjan เขาจะมีความหอมเป็นเอกลักษณ์มากๆเลยค่ะ ไม่รู้ว่าภาษาอังกฤษชื่อว่าอะไรนะคะ เอาชื่อสวีเดนไปก่อน พริกไทยดำ เกลือ เนย กระเทียม แล้วก็เนื้อลูกวัว ไปชมวิธีทำกันเลยค่ะ
นะคะทุกคน
เริ่มเลยค่ะ ใส่เนยสำหรับทอดนะคะ แล้วก็ใส่เนื้อของเราเลย วันนี้ทำสำหรับ2ที่ใช้เนื้อ4ชิ้นนะคะ ก็หั่น
แล้วก็ใส่เนื้อเปิดไฟเบาๆนะคะ
ชิ้นสวยๆสำหรับทำสเต็กค่ะ ใช้เวลาประมาณ 15 นาทีนะคะ ใช้ไฟความร้อนสูงสุด 15 เราจะเปิดสักประมาณ 7-8 นะคะ กลางๆค่ะ แล้วเราก็จะปรุงรสนะคะ ตอนที่กลับด้านเนื้อ ก็ใส่เกลือค่ะ พริกไทยค่ะ พริกไทยดำนะคะ บดหยาบ แล้วเราก็เริ่มใส่กระเทียมได้เลยนะคะ ตอนนี้คือจะทำให้หอมๆแล้วค่ะ แล้วก็ใส่ Timjan นะคะทุกคน แล้วในตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปเตรียมผักที่เราเอาไว้โรยหน้าสเต็ก น่ากินมากๆค่ะ แล้วก็เตรียมพาสลีย์ต้นหอม ถ้าใครมีผักชีใช้ผักชีด้วยก็ได้นะคะ แล้วก็พริกแดงค่ะ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ ซอยๆ เป็นชิ้นแบบนี้ แล้วก็มาคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ
ส่วนซอสวันนี้เราใช้ซอสไวน์แดงค่ะ แบบสำเร็จรูปนะคะ เดี๋ยวคราวหน้าจะทำแบบโฮมเมดให้ชมค่ะ วันนี้แบบสำเร็จรูปไปก่อนนะคะ ความสุกเท่านี้นะคะ ประมาณ 70% แบบไม่แดงมากค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ เอาน้ำซอส ราดบนสเต็กค่ะ กลิ่นหอมเนี่ยมันจะอยู่ที่น้ำซอสนะคะ น้ำซอสที่ออกจากกระทะค่ะ เสร็จแล้วนะคะทุกคน เราเอามาใส่บน ผักที่เราเตรียมไว้นะคะ แบบนี้ค่ะ เราไปจัดจานกันนะคะ อย่าลืมน้ำมันที่อยู่ในกระทะนะคะทุกคน เป็นเนยแล้วก็มีกลิ่นหอมของสมุนไพรและกระเทียมนะคะ ตรงนี้คืออร่อยมากแล้วไม่น่าเชื่อว่ารสชาติมันทำให้สเต็กกลมกล่อมมากเลยค่ะ ตอนนี้ก็จัดเป็น2จานนะคะ เราทานกับซอสไวน์แดง ซอสไวน์แดงมีขายตามห้างในประเทศไทย มีซอสสเต็กขายทุก สัญชาติเลยนะคะ ลองดูได้ค่ะ ไม่มีความเมา ไม่มีรสชาติของ แอลกอฮอล์นะคะทุกคน มันจะมีกลิ่นของไวน์แดงน้อยๆเท่านั้นเองค่ะ แต่ว่ามันจะกลมกล่อมกับเนื้อมากๆเลยนะคะ สำหรับเนื้อวันนี้ใช้วิธีการสเต็กสุก 70% นะคะ เนื้อไม่เลือดไม่แดงค่ะ สำหรับคนที่ไม่กินเนื้อดิบนะคะ แล้วก็เราจะทานกับ มะเขือเทศนะคะ และมันฝรั่งค่ะ ถือเป็นเมนูง่ายๆ กินง่ายๆนะคะ สำหรับวันนี้ เป็นอาหารฝรั่งโฮมเมดที่แนะนำให้ทุกคนทำค่ะ แล้วก็ขอบอกว่า รสชาติมิชลินเลยนะคะทุกคน ปรุงรสตามใจชอบค่ะ ส่วนประกอบหลักที่ปรุงวันนี้ก็จากพริกไทยดำนะคะ กับ เกลือเท่านั้นเองนะคะ
เสร็จแล้วค่ะ สเต็กเนื้อซอสไวน์แดงโฮมเมดนะคะ น่าทานไหมคะทุกคน
Tape.